สวัสดีค่ะพวกเราเด็กศิลปกรรมใบเตยค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราเด็กศิลปกรรม ป๊อปคอร์นค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราได้เชิญคุณครูนาฏศิลป์ระดับชั้นมัธยมนะคะ มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับการเรียนนาฏศิลป์ออนไลน์ในยุคสถานการณ์นี้นะคะ ก็ไปสัมภาษณ์กันเลย
ไปเลย
สวัสดีค่ะคุณคร
สวัสูดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะคุณครูชื่อจันทิมาเที่ยงน่วมนะคะเป็นคุณครู ตำแหน่งวิทยาฐานะก็คือชำนาญการพิเศษนะคะสอนอยู่ในโรงเรียนเทศบาล5เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งคุณครูก็สอนในรายวิชาศิลปะนะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง ระดับ มัธยมศึกษาปีที่6ในการเรียนการสอนของโครงสร้างของโรงเรียนเทศบาล5นะคะมันจะประกอบไปด้วย3สาระก็คือสาระ ทัศนศิลป์ก็เกี่ยวกับในเรื่องของการวาดนะคะหลักการระบายสีสาระที่2ว่าได้ด้วยของดนตรีดนตรีก็มีทั้งดนตรีไทยดนตรีสากลนะคะแล้วก็ดนตรีพื้นเมืองและสาระที่3ก็คือสาระนาฏศิลป์ก็เกี่ยวกับการรำนะคะฉะนั้นวิชาศิลปะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับการสอนนาฏศิลป์ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนให้การตอบรับดีหรือเปล่า
ถามว่าในยุค Covid นี้นะคะการเรียนการสอนก็ลำบากหนึ่งด้วยเทคโนโลยีที่เรานำมาใช้ใช่ไหมคะทีนี้ในการเรียนการสอนออนไลน์นี้พูดง่ายๆเลยก็คือลำบากทั้งครูลำบากทั้งนักเรียนเพราะในเรื่องของการเรียนการสอนนาฏศิลป์ซึ่งเป็น วิชาที่เกี่ยวกับในเรื่องของการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทัศนศิลป์ดนตรีหรือนาฏศิลป์โดยหลักแล้วเราเน้นปฏิบัติ 80% ในการเรียนในภาคทฤษฎีแค่ 20% แต่ทีนี้เราต้องมาปรับเปลี่ยน ด้วยยุค Covid แบบนี้ก็คือ เราต้องเน้นทางในเรื่องของทฤษฎีมากกว่าเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้คือต้องศึกษาค้นคว้า มากกว่าปฏิบัติปฏิบัติน้อยก็คืออย่างน้อยได้ในเรื่องของ นักเรียนได้มีพื้นฐานบ้างในเรื่องของนาฏศิลป์โดยส่วนใหญ่นะคะทีนี้พอมาในยุคนี้ เราต้องใช้ใบงาน เข้ามาช่วยก็คือ on hand เข้ามาช่วยทีนี้สอดคล้องกันซึ่งจะทำให้นักเรียนเนี่ย จะได้เรียนรู้ได้เร็วมากกว่าเพราะว่าด้วยความที่ว่า ครูกับนักเรียนอยู่ห่างกัน เราก็จะเจอกันแบบ ด้วย ทางออนไลน์ หรือว่าโปรแกรมต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลย มันต้องทำให้ยุ่งยากนิดหนึ่ง ถามว่านักเรียนเนี่ยเวลานักเรียนเข้ามาเนี่ยสิ่งสำคัญเลยต้องบอกนักเรียนก่อนว่า ย้ำนักเรียนเลยว่าพรุ่งนี้มีเรียนของครูนะ ช่วงเวลานี้นะ อย่าลืมนะสิ่งสำคัญก็คือเพื่อนเพื่อนในห้องต้องพยายามช่วย ตามเพื่อนให้เข้ามาเรียนผู้ปกครองก็มีส่วนร่วมส่วนช่วยฉะนั้นผู้ปกครองเนี่ยเขาก็มีการถามในการเรียนออนไลน์คุณครูคะ ขอบันทึกขอจดข้อมูลหรือว่าการบ้าน ก็ช่วยกันหลายๆทางอาจจะได้ไม่เต็มร้อยแต่อย่างน้อยก็ ยังได้เกิดการเรียนรู้อยู่บ้างไม่เสียเปล่า ไม่สูญหายอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอ่ะที่ช่วยอยู่ตอนนี้
ค่ะครู แล้วก็สำหรับการสอนออนไลน์หรือการพูดคุยออนไลน์กับนักเรียนนะคะคุณครูพบเจอแบบประสบปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าคะที่แบบเจอบ่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกในการเรียนเนี่ยเราใช้วิธีการเช็คชื่อ อาจจะใช้เวลานานหน่อย แต่เด็กก็ให้ความร่วมมือ พอเช็คชื่อเนี่ย เขาต้องบอกว่าให้เปิดกล้องด้วย พอเช็คชื่อแต่เพื่อนบางคนเนี่ยไม่ได้เปิดกล้อง เขาบอกว่าที่เจอปัญหาบ่อยก็คือว่า
อื ม
ไมค์เสีย
อ๋อ
ที่พบอยู่นะไมค์เสียให้เพื่อนอีกคนนึงช่วยเช็คชื่อให้ คือเนี่ยคือที่พบปัญหาบ่อย สองสัญญาณเน็ต ให้เพื่อนในห้องที่เป็นเพื่อนสนิทโทรตาม ปรากฏว่าครูคะ บ้านหนูไม่มีสัญญาณ ครูคะบ้านหนูโทรศัพท์เสีย บางครั้งก็เลยเอ็นดูไม่รู้จะช่วยยังไง บางครูคะหนูจะส่งงานให้กับคุณครูแล้วหนูจะทำยังไง หนูมาไม่ได้แถวบ้านหนูติดโควิด ครูคะหนูจะทำยังไงเอาแบบนี้ได้ไหมก็เลยคุยกันว่า เอกสารใบงานที่ทำเสร็จแล้วส่งทางไปรษณีย์ส่งมาหาครู มันก็มีบางคนบอกครูคะหนูไม่เข้าใจในใบงานหน้านี้ ก็อธิบายเป็นรายบุคคล อย่างน้อยเด็กตั้งใจฟัง อาจจะไม่ได้ 100% ในการเรียนออนไลน์แต่อย่างน้อยก็ถือว่ายังมีส่วนหนึ่งที่เขายัง เข้ามาเรียนให้ความสนใจ ก็โอเค
ก็คำถามก็หมดไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณคุณครูนะคะ
ค่ะ
ที่มาร่วมพูดคุยกับเรา อยากให้คุณครูฝากถึงนักเรียนนักศึกษาที่กำลังเรียนนาฏศิลป์ไทยอยู่อะค่ะในตอนนี้
ก็อยากจะฝากว่า ด้วยความที่วิชานาฏศิลป์เป็นวิชาที่เน้นในเรื่องของการปฏิบัติ ฉะนั้นอยากจะฝากไปว่านักเรียนนักศึกษาทุกคน ด้วยเรามีใจรักในด้านนี้แล้ว ฉะนั้นเราต้องศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ฝึกหัด การฝึกหัดนี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับวิชาที่เกี่ยวกับการปฏิบัติถึงจะไม่ใช่นาฏศิลป์แม้แต่เป็นดนตรีทัศนศิลป์ทุกอย่าง เราจะต้องฝึกหัดตลอดเวลา ฝึกหัด คือหมายความว่าถ้าเรามีเวลาว่างปุ๊บเราควรฝึกหัดคือเราต้อง ใจรักทุ่มเท ขยันฝึกซ้อมเนี่ยแล้วคิดว่าถึงจะไม่ได้เรียนกับครูโดยตรงในห้องเรียนหรือแม้จะเรียนผ่านทางออนไลน์เนี่ย มันก็ไม่ได้ห่างไกล น้ำเสียงเสียงเพลงเรายังได้ยินอยู่ตลอดเวลาอันนี้คิดว่ามันจะทำให้ซึมซับแล้วก็เกิดความรักหวงแหนอยู่ตลอดเวลาซึ่งจะทำให้การเรียนของเรายังมีความสุขแล้วก็คิดว่ายังได้ผลประสบความสำเร็จสิ่งสำคัญเลย การที่ในเมื่อเรารักในวิชานี้แล้วเราต้องขยันหมั่นเพียร ฝึกบ่อยๆฝึกทุกวันเมื่อว่างปุ๊บเราต้องฝึก ว่า มันจะทำให้เราเนี่ย รักในตรงนี้ได้ตลอดเวลาแล้วก็มันไม่สูญหายไปไหนคิดว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการร่วมพูดคุยกับคุณครูนาฏศิลป์ช่วงระดับชั้นมัธยมนะคะเป็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ให้พวกเราได้รู้ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย